วันนี้การตรวจสอบเงินวัดก็น่าสนใจ เจ้าหน้าที่ลงรอบสองอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานลงรอบที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปดูทั้งที่ทำงานเมื่อวานนี้ไปลงมจรด้วยถูกไหมฮะสถาบันการศึกษาที่เมื่อวานนี้คือน้องตาลใช่ไหมป้าตาลป้าตาลไปเรียกน้องไม่ได้ปรากฏว่าวันนี้ลงมาที่ไหนครับเมย์
ค่ะ ใช่ วันนี้ค่ะไปที่ทางด้านของสำนักงานนะคะ ที่ทำงานของเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นี่ และการลงครั้งนี้ไปยึดเอกสารมา ยี่สิบ แฟ้ม
ใช่
น่าสนใจก็คือเส้นเงินและเดี๋ยววันนี้ดูไปเรื่อยๆนะฮะเวลามันอาจจะน้อยสักนิดหนึ่งผมเอาย่อๆก็แล้วกันพันตำรวจเอกสมรภูมิไทยเขียวท่านรองผู้บังคับการใช่ไหมนี่แป๊บหนึ่งนะผมอ่านสำนักงานให้ถูกสักนิดหนึ่ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐอันนี้คือปปทส่วนปปปนี่ก็คือ
กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ
นี่ ของท่านเนี่ยเป็นปปป
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ท่านก็ลงไปตรวจสอบพร้อมกับพระครูสุธีธรรมบัณฑิตเลขาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์การตรวจแฟ้มเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเพื่อจะไปดูเส้นเงินแล้วไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะเดี๋ยว ลองเปิดเสียงท่านขึ้นมาสักนิดหนึ่งประเด็นก็คือไปเจอบัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าคุณมีเงินกว่าสิบล้านส่วนเงินวัดเหลือล้านกว่าบาท
อืม
เอ๊ะทำไมเจ้าอาวาสรวยกว่าวัดอีกเนี่ยนะฮะลองฟังเสียงท่านพันตำรวจเอกสมรภูมิหน่อยเรื่องกรณีที่ว่าเจ้าอาวาสมีเงินในบัญชีสิบล้านวัดเหลือล้านเดียวฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราได้เดินทางมาที่ สำนักงานนะครับเจ้าคณะจังหวัดตรงนี้นะครับโดยท่าน ท่านท่านพระครูเนี่ยได้นำพวกเรามาแล้วก็อนุญาตให้เราเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็ที่มาเนี่ยนะครับ เราต้องการตรวจสอบนะครับข้อมูลเกี่ยวกับโครงการพุทธอุทยานนะครับแล้วก็ การ เบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงาน เจ้าคณะจังหวัดนะครับเราก็เลยได้ได้เข้าไป ขอตรวจสอบเอกสารต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็ได้นำ เอกสารต่างๆเนี่ยประมาณเบื้องต้นประมาณยี่สิบ ยี่สิบแฟ้มนะครับเดี๋ยวจะไปตรวจสอบที่ สำนักงานมจรวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับซึ่ง
ผู้ชมครับเอาล่ะทั้งหมดนี้ก็น่าสนใจเจ้าอาวาสมีเงินเหลือวัดเงินแทบไม่เหลือเลยแปลกมากเอาทำไมเงินส่วนตัวก็คงเก็บได้เพราะถ้าอู้ยกว่าจะมาเป็นเจ้าคณะเนาะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ หลายสิบปี
ขนาดกระจอกงอกง่อยนี่ยังเท่าไหร่นะยี่สิบสองล้าน
อืม
เจ้าอาวาสวัดวัดม่วง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมกระจอกงอกง่อยอ่ะ อันนั้นยี่สิบสองล้านปรากฏว่าวัดนี้มีสิบล้านอุ้ยจิ๊บจิ๊บ ปรากฏว่าอีกที่หนึ่งฮะพีคมากวันนี้ทางด้านปปปพันตำรวจเอก เอ๊ะผมอ่านชื่อท่านถูกใช่ป่ะสุ
สมรภูมิ
สมรภูมินะปรากฏว่าท่านไปที่สำนักงานชั้นสอง
ค่ะ
ของเจ้าคณะเปิดสำนักงานเลยครับปรากฏว่าเราไม่ได้เข้าแต่เราได้ภาพถ่ายมาทีมงานเปิดภาพตอนตำรวจไปหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเนี่ยฮะ แล้วก็เอาภาพนิ่งขึ้นมาให้ดูในห้องหน่อยคุณผู้ชม คุณผู้ชม ท่านจำชายใส่วิกได้ไหมท่านอาจจะจำไม่ได้เขาให้นักเขาไม่ให้นักข่าวขึ้นนะเจอไหมครับภาพนิ่งในสำนักงานเอาเต็มจอเลยครับแล้วดูเปิดดิมันเปิดห้องน้ำแทนที่จะเปิดห้องที่มันมีนัยยะสำคัญมันมีห้องนอนด้วยนะเม
ค่ะ ค่ะ
นี่เจอหรือยังครับห้องนอนเจอไหม แล้วประเด็นคือ แป๊บหนึ่งนะเออ นี่นี่ภาพนี้ก่อนเอาภาพนี้ก่อนภาพเดียวๆก่อน แป๊บหนึ่งเออตรงตรงบานห้องน้ำอ่ะมีตัวซูมป่ะ เออตัวนี้อ่ะขึ้นจอขึ้นจอเอาขึ้นจอเออ เปิดภาพชายใส่วิกขึ้นมาหน่อยดิชายใส่วิกอยู่กับสีกาเอาขึ้นมาคู่กันกับภาพประตูห้องน้ำตรงเนี้ย คุณผู้ชมครับข้างบนเนี่ยคือเรือนนอนคือเรือนนอน เอ้ย
คล้ายไหม
เฮ้ย เฮ้ย และมันมีอีกภาพหนึ่งหรือเปล่าเม
ค่ะ
เขาทำอะไรกันในห้องน้ำอ่ะ เขาทำอะไรกันในห้องน้ำ แล้วจริงๆมันจะมีคลิปบรรยากาศนี่เห็นใช่ไหมฮะอ๋อมันคล้ายกันเลยอ่ะ
ใช่ประตู
แล้วมีอีกภาพหนึ่งเห็นบอกลายดอกบนเก้าอี้รับรอง แหม ต้อนรับกันหลายที่เหลือเกินนะเออ ทั้ง indoor ในห้อง นี่แล้วก็ไปห้องน้ำ คุณผู้ชมครับ เฮ้ย สำนักงานเจ้าคณะใช่ไหมเม
อืม ใช่ค่ะ
นี่ก่อนศึกนี่ควรจะสั่งรื้อเบาะเก้าอี้สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
สำนักงานเจ้าคณะ
แล้วโอ้โหสบายเลยห้องนี้
ใช่ แล้วคือจริงๆเนี่ยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นห้องบนชั้นสองของสำนักงานที่มีห้องนอน มีเตียง มีที่นอน มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ
นี่ทีมงานช่วยเปิดคู่กับวิดีโอหน่อยดิที่ไปเห็นห้องลงห้องนอนอ่ะภาพนี้ขึ้นไปเปิดจอสองก็ได้เป็นอีกจอหนึ่งที่เห็นห้องลงห้องนอนด้วย โอ้โหแอร์ก็ฟรีข้าวก็ฟรีเก้าอี้ก็อยู่อย่างดีนอนก็นอนแอร์อีกหนำซ้ำมีสีกามาทำบุญด้วยอีกนี่ฮะเอ๊ะรู้สึกมันจะมีคลิปวิดีโอใช่ไหม ที่ ที่น้องเขาได้มามีห้องน้ำอ่ะเออประมาณสิบวิเก้าวิอ่ะเป็นคลิปวิดีโออ่ะมันมีอยู่เนี่ยนะที่นัตตี้เนี่ยเออนี่บานประตูแถวนี้
มีคลิปบรรยากาศ อืม
โอ้ยอาบน้ำสงสัยผ่อนคลายเส้นตึงนี่ โอ้โหแล้วเห็นบอกเจ้าคณะอยู่คนเดียว
ค่ะ ใช่
นี่
มักจะมาพักที่นี่บ้างเป็นบางครั้งคราว
โอ้โหอะไรกันเนี่ยแต่ต้องให้ความเป็นธรรมชายใส่วิกคนนี้ด้วยนะ
อืม
ว่าอาจจะมาสีกาอาจจะมาทำบุญก็ได้ท่านอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้เนี่ยนะฮะนี่อ่ะเอาประมาณนี้
ค่ะ